ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับ เป็นโค้งผานของ ซี เอ็ม ที นะครับ นี่หูยึดเข้าเฮ็ดมาแบบนี้ครับนี่ เพื่อน็อตให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเบิ่งกันนะครับ ว่านี่เจ้าจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ ดี นะครับ เครื่องยนต์ สี่สิบ แรงนะครับ ว่า ติดคาดเขาแล้วสิคาดลงดีบอเนาะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เป็นผานห้านะครับ ผานห้าระยะผานระยะโค้งผานเนี่ย เท่ากับคูโบต้าห้าสิบแรงเนาะครับ เดี๋ยว พอเพื่อนจีไปล่องครับ หาหมองล่องครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ เมื่อนี้กาเฮ้า มาจัดส่งคาดนะครับ ผม คาดติดผานรถไถนะครับ รถไถรุ่นจอห์นเดียร์สี่สิบแรงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไป หน้าลูกค้าเนาะครับ อ่าสำหรับรถจอห์นเดียร์เนาะครับ รุ่น สี่สิบ แรงเนี่ย โค้งผานเป็นของ ซี เอ็ม ที เนาะครับ ขนาดตัวรถจะกว้างกว่าตัว รถไถคูโบต้า สี่สิบ แรงเนาะครับ จะติดตั้งผานเป็นผานห้าหรือผานหกนะครับ โค้งรถนะครับ โค้งผานนะครับ จะเป็น เทียบเท่ากับโค้งผานตัวห้าสิบแรงนะครับ ของรถไถคูโบต้านะครับ คาดของเฮาก็ต้องเป็นตัวห้าสิบแรงครับ อ่าซึ่งรถไถจอห์นเดียร์กับคูโบต้า ฐานล้อจะบ่คือกันเนาะครับเนาะเฮาก็ได้ออกแบบ สำหรับโค้งผานเอ่อสำหรับคาดเฮานะครับ ให้มันตรงกับโค้งผานของลูกค้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่จังหวัด ชัยภูมินะครับ อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวไปฮอด อ่ารถลูกค้าเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้เบิ่งเนาะครับเนาะแล้วกะ สีผ้าเพิ่นไปรีวิวน้ำครับ ตอนนี้เขาก็ฮอดบ้านลูกค้าแล้วครับ เป็นจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ โครงผานเป็นโครงผาน ซี เอ็ม ที นะครับผม นี่ครับคาดของเฮานะครับ อ่าคาดตัวนี้ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าเทียบเท่ารุ่น ห้าสิบแรงของคูโบต้าเนาะครับเนาะสำหรับจอห์นเดียร์นี่ ตัวนี้เป็นสี่สิบแรงเบิ้งฐานล้อครับพี่น้อง ฐานล้อสิกว้างกว่านะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เขาเนี่ยต้องใส่ผานตัวใหญ่กว่านะครับ ผานจะให้ให้มันกบกับห้อยล้อรถนะครับเนาะเขาก็ต้องใส่ตัวที่มันกว้างกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ่าสำหรับคูโบต้าก็จะอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ซึ่งจะโค้งผานตัวนี้จะกว้างกว่า กว้างกว่าตัวสี่สิบแรงของคูโบต้านะครับ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้ตรงรุ่นเนาะครับสามารถยึดได้กับโค้งผานเนาะครับทุกรุ่นเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นจอห์นเดียร์ อิซากินะครับหรือว่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับคูโบต้านะครับ สามารถยึดได้นะครับ เดี๋ยวเฮา พอเฮาจะจอดพอจะจอดรถก่อนหาหมองโฮมโฮมใหม่ใส่เนาะครับ พอใส่เสร็จแล้วผมจะพาไปรีวิวไปเบิ่งกันนะครับว่าคาดของเฮามันสิคาดลงดีบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่กันครับตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับเป็นโค้งผานของ ซี เอ็ม ที นะครับ นี่หูยึดเฮาเฮ็ดมาแบบนี้ครับนี่ เพื่อน็อตให้พร้อม นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเบิ่งกันนะครับว่านี่เจ้าจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ ดี นะครับ เครื่องยนต์สี่สิบแรงนะครับว่า ติดคาดเขาแล้วสิคาดลงดีบอเนาะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเป็นผานห้านะครับ ผานห้าระยะผานระยะโค้งผานเนี่ยเท่ากับคูโบต้าห้าสิบแรงเนาะครับ เดี๋ยว พอเพื่อนจีไปล่องครับหาหมองล่องครับ ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะอยากจะได้เป็นรุ่น จอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์ นะครับคูโบต้านะครับอิซากินะครับเข้ากับผลิตให้ได้เนาะครับเนาะ ขอแค่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็วัดโค้งผาเนี่ยกับเฮาเนาะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมไปส่งอยู่บุรีรัมย์นะครับเนาะคูโบต้าเป็น อ่าเป็นผานคล้ายๆผานบุกเบิกเนาะครับเนาะโค้งผานเข้ากับเฮ็ดให้ได้ ลูกค้าเขาไปเบิ่งก็ได้เนาะครับ ในช่อง ผมเฮ็ดรีวิวลงให้อ่าไว้ให้ลูกค้าเบิ่งอยู่ครับ ตัวนี้น้ำหนัก ของคาดก็เพิ่มขึ้นเออน้ำหนักของผานก็เพิ่มขึ้นนะครับน้ำหนักคาดเนี่ยตัวสี่สิบแรงนะครับซึ่งเป็นตัวสั่นกว่าตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเส้น น้ำหนักจะอยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลนะครับเจ็ดสิบกิโลส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ้ยแปดสิบกิโลนะครับบ่ฮอดร้อยแปดสิบกิโล แปดสิบกิโลนะครับ เล็กต่างกันสิบกิโลนะครับ ความยาวผานความยาวของ ฟันก็เพิ่มขึ้นสองสองฟันนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่า เพิ่นสิไถคาดแล้วลงดีบ่นะครับ แล้วก็เฮาก็มี สอนให้ลูกค้าปรับคาดนะครับหน้าตมจังใดหน้าแห้งจังใดเนาะครับปรับจังใดแล้วก็ปรับผานจังใดนะครับ ปรับผานเวลาคาดให้มันลงดีเนี่ยเราต้องปรับจังใดเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับอุปกรณ์ตรงรุ่นครับผม บ่ต้องดัดแปลงบ่ต้องเชื่อมแต่อย่างใดเฮาเฮ็ดมาให้ใส่กับหูผานได้เลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งพอเฮาเราไถกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงทดลองนะครับ ผานเอ้ยคาดติดรถไถนะครับ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ ดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะดึง ดึงมุมก่อนนะครับ เวลาดึงมุมนะครับ เวลาเข้ามุมนะครับให้เราเอาคาดขึ้นแบบนี้เนาะครับ สำหรับลูกค้าลูกค้าท่านใดเป็นมือใหม่เนาะครับบ่ฮู้เนาะครับเวลาเข้ามุมจังซี่เอาคาดดึงขึ้นก่อนนะครับ พอเขาเข้ามุมเสร็จแล้วเขาค่อยมา ไถในหม่องตรงกลางเนาะครับเนาะนี่ น้ำหนักผานก็เพิ่มขึ้นนะครับน้ำหนักผานเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติอ่า จากปกติที่ลูกค้าไถบ่เข้ากันก็คือเอากระสอบทรายเนาะครับมาค้างไว้บนผานหรือว่าจะเป็นเสาปูนก็ดีเนาะครับมาค้างไว้ อ่าถ้าลูกค้าติดคาดแล้วน้ำหนักสิเพิ่มขึ้นเนาะครับแปดสิบกิโลเมตรเออแปดสิบกิโลนะครับ เออดินก็ยุบยับยุบยับเลยครับ เป็นรถอ่าจอห์นเดียร์นะครับ เงินสดนะครับผมลูกค้าเพิ่น ซื้อเงินสดมาเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ฐานล้อนะครับฐานล้อแล้วก็พวก อ่าช่วงตัวรถ จะใหญ่นะครับมีขนาดใหญ่กว่าคูบูต้านะครับ เขาก็เลยต้องติดผานนะครับ ติดผานเป็นรุ่น อ่า ความยาวนะครับ ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับ ความยาวจะหลายกว่าของเจ้าคูบูต้านะครับเนาะ อันนี้บ่ได้ไถติดคาดครับพี่น้อง ก่อนที่ไถก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ฝั่งนี้ก็ ไถติดคาดครับ ครับ ก้อนที่ไถเรียบแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งหลังจากเข้าตักปรับตั้งผานใหม่ นะครับว่ามันสิเรียบบ่นะครับ ตอนนี้เขาอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับการจัดส่งคาดนะครับ อ่ารถไถจอห์นเดียร์นะครับรุ่นสี่สิบแรงนะครับ อ่า นี่ครับ รับประกันว่าคาดเฮากดดีแน่นอนครับ ไปเบิ่งไกลๆนะครับเฮาสามารถปรับระดับได้อีกเนาะครับ ปรับได้สี่ตำแหน่งครับนี่ นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ตัวสี่สิบแรงนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทตัวห้าสิบแรงราคา แปดพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ จะส่งถึงหน้าบ้านครับเบิ่งการกดของขาด ครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ หรือว่าจะเข้าไปเบิ่งรีวิวในเพจ เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับเพจ Facebook ช่อง YouTube กับ เอ็ม Channel นะครับ อยากรถไถพอเป็น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ ติดตั้งกับคาดตรงรุ่นนะครับ คาดเดียว เรียบครับ บ่ได้ไถหุดแต่อย่างใดครับนี่ รับประกันว่าเรียบแน่นอนครับ คาดเฮากดดี อ่าการที่ปรับให้มันเสมอเห็นบ่ครับนี่ มันต้องมีคานข้างเทิงครับเพื่อจะให้มันลากอ่าลากดินปรับดินตีดินให้มันแตกเนาะครับขันบ่มีคานข้างบนขันปรับระดับบ่ได้นี่จังใดก็บ่แตกบ่เสมอบ่เรียบครับ ดินจะแตกซื่อๆแต่ว่าพื้นที่จะบ่เรียบนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนครับพี่น้อง อยู่กลางแดด <laughs> ดูครับลักษณะการกด นะครับหน้าบ่ได้ไถหน้าหุดแต่อย่างใดครับนี่ ก็ยังเรียบนะครับ ถ้า ส่วนมากค่ะเขาว่านกันเขาก็ต้องไถสองรอบนะครับ ไถสองรอบกะดินกับสิเรียบดีกว่านี้เนาะครับ ครับเวลาแล่นเขาก็ต้องเบิ่งรอบนะครับเขาติดอุปกรณ์เสริมเขาก็ต้องเบิ่งเขาจะแล่นเร็วบ่ได้เนาะครับเนาะ มันสิบ่กบร้อยกันเนาะครับ